พนอพันธ์ จาตุรงคกุล กรรมการผู้จัดการบริษัท MO Tour and Service จำกัดนะคะ เราเป็นธุรกิจทัวร์เล็กๆ อยู่จังหวัดระยองนะคะ ก็ดูแลลูกค้าในนิคมอุตสาหกรรม และบริษัทเอกชนชั้นนำ องค์กรที่เราดูแลนะคะ ก็เป็น Private Premium Tour ซึ่งก็ได้รับความเมตตาสนับสนุนกับลูกค้าเรื่อยมาจนเราได้รางวัลมาตรฐานท่องเที่ยวจากกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา รางวัล DVD Verify จากกระทรวงพาณิชย์ รางวัล SME Champion จากสสว และรางวัลผู้นำบริการมืออาชีพ และก็สร้างสรรค์จากกระทรวงพาณิชย์นะคะ ทั้งนี้ธุรกิจของเราก็มีรายได้มาอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งเกิดโควิด-19 สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือท่องเที่ยวเที่ยวไม่ได้ รายได้เราเป็นศูนย์ แต่ลูกค้าก็ยังเมตตาให้เราและให้กำลังใจเรา ทำให้เราคิดที่จะต่อยอดขยายธุรกิจเพิ่มขึ้น ก็เรียนรู้และพัฒนาเพิ่มธุรกิจเข้ามานะคะ ก็ตั้งแต่ธุรกิจประกันโควิด ประกันสุขภาพ ประกันครบวงจร ประกันวินาศภัย แล้วก็ธุรกิจด้าน Healthy นะคะ เพื่อให้ชีวิตของเราเป็น Personal Life Healthy ได้อย่างดีนะคะ ก็จะเป็นสินค้านวัตกรรมทางด้าน Healthy โดยเฉพาะ แล้วก็ออกแบบโปรแกรมด้าน Wellness Tourist เตรียมรองรับไว้ในธุรกิจนะคะ โดยขอรับตรานะคะ ก็มาตรฐานชาและ Safety Travel ไว้เพื่อมีโอกาสเราก็จะได้ไปเที่ยวกันอีก เพื่อให้งานสามารถที่จะไปใน next normal ได้นะคะ มันไม่ใช่ new normal ละ มันจะเป็นเรื่องปกตินะคะ ทุกอย่างเรา work from home นะคะ แล้วก็สามารถทำธุรกิจได้โดยที่ไม่ได้ติดอะไร ดังนั้นเทคโนโลยีก็จะมีส่วนสำคัญในการดำเนินงานครั้งนี้นะคะ ในโลกยุคใหม่ ก็เราก็จะเห็นโครงการซึ่งเป็นโครงการที่ดีมากนะคะ ก็แนะนำให้เราได้ใช้ tool ในโลกธุรกิจยุคใหม่ ให้ธุรกิจของเราสามารถดำเนินงานต่อไปได้อย่างสะดวก ทำให้ธุรกิจเราหลากหลายมากขึ้น ขอบคุณโครงการ Empowering Tech Tourism มากค่ะ ขอบคุณค่ะ